สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูว่าการใช้โปรแกรมอะไร เพื่อนำมาใช้ในการเรียนการสอนระบบออนไลน์ที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งมันมีหลายโปรแกรมมากที่จะใช้ในการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Moodle ก็ได้ Microsoft Teams ก็ได้ หรือว่าเป็น Edmodo ก็ได้นะครับ สามารถทำได้ แต่ณวันนี้จะขอยกตัวอย่างที่เป็นของ Google เท่านั้นนะครับ ก็คือ G Suite for Education ซึ่งเป็นบริการจาก Google ที่ให้กับโรงเรียนต่างๆ หรือสถานศึกษาต่างๆ แบบฟรีนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีการสมัครก่อน ซึ่งก็มีวิธีการในการสมัครอยู่หลายขั้นตอนด้วยกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้เราจะพูดถึงคนที่ใช้อีเมลปกติ ก็คือ Gmail ธรรมดา เป็น Gmail ฟรีธรรมดานะครับ ใช้ในการเรียนการสอน อันดับแรกเรามาที่เบราว์เซอร์ก่อนนะครับ ให้เปิด Google Chrome ขึ้นมาก่อน เน้นเป็น Google Chrome เมื่อเปิดขึ้นมาแล้ว ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ พิมพ์ Google แล้วก็ Enter เราก็จะเห็นว่าตรงนี้จะมีหน้าจอของ Google ขึ้นมาให้เราดูนะครับ ทีนี้เนี่ยเราต้องลงชื่อเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ มาตรงนี้นะครับ การลงชื่อเข้าสู่ระบบ ก็หาเมลที่ตัวเองสมัครไว้นะครับ ที่เป็นของที่เป็นของ Gmail นะครับ ผมได้แล้วนะครับ ก็ใส่รหัสผ่านนะครับ อันนี้คือหน้าจอของเราเข้าสู่ระบบแล้ว ก็จะมีรูปปรากฏตรงนี้ ซึ่งเป็นรูปที่เป็นรูปในบัญชีของเราที่เราใส่ไว้ใน Gmail ของเรานะครับ เราสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยจะมีจุดเก้าจุดอยู่ ซึ่งตรงนี้จะเป็นตัวที่นำไปสู่แอปต่างๆของ Google อันนี้ก็เป็น Gmail ก็คือคลิกเข้าไปอ่าน Gmail ของเรา แอปต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คลิกตรงนี้เลย ก็เห็นแอปต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้ แอปแรกที่เราจะใช้ในการเรียนการสอนระบบออนไลน์ก็คือ Google Classroom ตัวนี้นะครับ Google Classroom นั้นเป็นโปรแกรมสำหรับการเปิดห้องเรียน ซึ่งสามารถที่จะ เอาเนื้อหาต่างๆ ไปไว้ให้นักเรียนดูได้ นักเรียนก็สามารถที่จะ ศึกษาข้อมูลที่ครูเอาขึ้นไว้ บนเว็บ ให้ดูได้เป็นเรื่องเป็นเรื่องไปนะครับ นอกจากนี้แล้ว Google Classroom เนี่ย ก็ยังสามารถที่จะมอบหมายงานให้นักศึกษาได้ นักเรียนนักศึกษาเมื่อมาเจอ มอบหมายงานจากครูหรือครูมอบหมายงานให้แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะส่ง ไฟล์หรือส่งงานเข้ามาที่ Google Classroom ได้ โปรแกรมต่อไปก็คือโปรแกรม ปฏิทินหรือ Google Calendar นะครับ สำหรับโปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมที่ใช้นัดหมายผู้เรียน เราอาจจะมาใช้ในการนัด ในเรื่องราวต่างๆนะครับ นัดสอบ นัดเรียนหรือนัดทำกิจกรรมต่างๆนะครับ อันต่อไปก็คือโปรแกรมสไลด์ตัวนี้หรือโปรแกรมนำเสนอ โปรแกรมนี้ ก็ อาจจะให้นักเรียน หรือผู้ที่เรียนเนี่ย ทำการนำเสนอ หรือว่าเราจะนำเสนอ ด้วยสไลด์ก็ได้นะครับ โปรแกรมต่อไปก็คือโปรแกรม Google Doc หรือเอกสารตัวนี้นะครับ เอกสารตัวนี้เนี่ย ก็จะคล้ายๆกับ Microsoft Word แต่ว่าเป็นเอกสารที่อยู่บน อินเทอร์เน็ต หรือเป็นเอกสารแบบออนไลน์ สามารถที่จะแชร์ให้ผู้เรียน ให้นักเรียนนักศึกษา มาแก้ไขข้อมูลได้ นะครับ หรือว่า เราสามารถที่จะ ทำงานร่วมกัน ได้โดยการใช้เอกสารตัวเดียวกัน ในการอัปเดตข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ใช้เอกสารตัวนี้ แชร์ให้กันได้ทั้งห้อง นะครับ ต่อไปก็คือโปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะครับ เราใช้ในการทำข้อสอบนะดูตรงนี้คลิกตรงเพิ่มเติม มาล่างสุดเลยก็จะเจอโปรแกรมที่ว่า Google Form นะครับตัวนี้ Google Form ตัวนี้เนี่ย เป็นโปรแกรมที่ เรานิยมมาทำข้อสอบออนไลน์ ข้อสอบแบบปรนัยหรืออาจจะทำโพลสำรวจหรืออาจจะทำแบบสอบถามต่างๆนะครับ ก็ใช้ Google Form และโปรแกรมต่อไปก็คือโปรแกรม Google Meet ตัวนี้ Google Meet ตัวนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่ ใช้ในการ เข้าร่วมชั้นเรียนออนไลน์ ก็คือให้เห็นหน้ากัน เห็นหน้ากันคุยกันได้เหมือนกับการประชุมออนไลน์นะครับ เหมือนกับการเรียนอยู่ในห้อง แต่ว่าเห็นหน้ากันผ่านกล้อง ซึ่งเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ต้องมีกล้อง หรือโทรศัพท์ก็ต้องมีกล้องอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเห็นหน้ากันได้ แล้วก็สอนไปด้วย อันต่อไปนะครับก็คือ Google Drive ตรงนี้นะครับโอ้ตาลาย Google Drive ตัวนี้นะครับก็คือเป็นเก็บไฟล์ใช้เก็บไฟล์นะครับ เราอาจจะใช้เก็บไฟล์ร่วมกันได้ แชร์ไฟล์ให้กันได้นะครับ โดยใช้ Google Drive แล้วก็นอกจากนี้แล้วเรายังสามารถประเมินผู้เรียนได้นะครับ ด้วยโปรแกรม Google Sheet ตัวนี้นะครับ ใช้ในการประเมินผู้เรียนนะครับ ครับอีกโปรแกรมก็เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับในการทำกิจกรรมกลุ่ม ผ่านไวท์บอร์ดออนไลน์นะครับ ก็คือโปรแกรม Jamboard ตัวนี้นะครับ กรณีที่เราทำกิจกรรมกลุ่มแล้วมีการใช้กระดานเพื่อที่จะเขียนหรือว่าวาดภาพร่วมกันเนี่ยก็สามารถใช้โปรแกรม Jamboard ตัวนี้ได้นะครับ อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดที่เหมาะกับการนำไปทำสำหรับการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์แบบคร่าวๆนะครับ แบบง่ายๆ สรุปก็คือว่า ถ้าต้องการเปิดห้องเรียนก็ใช้ Google Classroom ถ้าต้องการนัดหมายผู้เรียนก็ใช้ Google Calendar ถ้าต้องการทำสไลด์เพื่อนำเสนอ ก็ต้องใช้ Google Slide ถ้าต้องการทำเอกสารประกอบการสอน สามารถแชร์เอกสารได้ สามารถแก้ไขเอกสารร่วมกันได้ ก็ใช้ Google Doc ถ้าต้องการทำข้อสอบออนไลน์ ก็ต้องใช้ Google Form ถ้าต้องการเปิดห้องเรียนแบบเข้าชั้นเรียนออนไลน์ สามารถเห็นหน้ากันได้ ซึ่งจะต้องมีกล้องอยู่ที่โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์หรือที่โทรศัพท์มือถือก็ต้องใช้ Google Meet ถ้าต้องการทำกิจกรรมกลุ่มผ่านไวท์บอร์ดก็คือสามารถวาดรูป สามารถเขียนข้อความต่างๆลงบนไวท์บอร์ดร่วมกันได้ ก็ต้องใช้โปรแกรม Google Jamboard ถ้าต้องการใช้ไฟล์ร่วมกันแชร์ไฟล์ให้กัน ก็ใช้ Google Drive แล้วก็ถ้าต้องการประเมินผู้เรียนก็ต้องใช้ Google Sheet อันนี้ก็คือเป็นข้อแนะนำเบื้องต้นสำหรับการทำ Google Classroom นะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ